สวัสดีครับ วันนี้พิชิตเขาสวรรค์ไม่ได้ เพราะว่า หลายรอบมาก ก็เลยเปลี่ยนเส้นทางมาพิชิต ยอดเขา
ห้วยคอกหมูครับ
ดูด้านหลังครับ ลองดูด้านหลังครับ สวยงามมาก
หมอกกำลังฟุ้งเลยฮะ นี่เราเดินทางขึ้นมาจุดชมวิวนะครับ
แล้วก็ขอหน่อยแล้วกัน
ถึงแล้วใช่ไหมครับ
เสียดายที่ว่า
มานะฮะ มาถึงกับเขาแล้วนะครับ โอ้โหดูวิวครับ วิวหลักล้านฮะ 360 องศา สวยงามครับ